ได้กินแล้ว
เจ้าพริกดิบ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาส่งอันโอเลี้ยงพี่น้องขาเอามีผงกาแฟมาทำโอเลี้ยงกินเองนะคะ
ต้องขออภัยเสียงลมนิดนึงนะ
มาดูใกล้ๆ เข้มนิดนึง ขอเข้มนิดนึงแล้วกัน ทำเองกินเองนักเลง เพราะว่าเราต้องแช่ไว้ก่อน
ระวังน้ำร้อน
อันนี้ขอยก็สร้างมาเองเด้นี่
กระติกหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ จะทำชาเย็นให้กับ ทุกๆคนกินนะคะ อันนี้ชาเย็นเป็นแบบชาดี สามารถจะส่งได้เลย ส่งทีละแก้วดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย แต่เราไม่ได้เอานมมาใส่นะ มันเป็นชาที่มีผงครีมอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากเข้มข้นเราก็ต้องเอานมมาใส่นะพี่น้อง แต่ว่าเราไม่ได้เอามาใส่ เรากินแบบนี้เลย เตรียมพร้อมบ่ เตรียมพร้อมไหม พร้อมมากนะคะ
ยังไง
อ่ะ ตอมน้อย
เดี๋ยวจะไปกัน จะพาผมมาอย่างแบบ
ยังก็
จะพาผมมาอย่างแบบรับรับบุญครับ
มีเฮียนกับบ่อยู่เว้ย
โอ้ย
เรามาทำกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโอเลี้ยงนะคะ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างล่างมันก็เข้าสิ
เอาหรอเอาหรอเหยียบไปไหม
ตัวเหยียบก่อนจังหวะ
เอาเขาเอาเขา
เป็นถุงชงแบบโบราณ ชงเองกินเอง เสียบเสียบสร้าง
สาวนักชง ชงให้ใครก็ชงได้แต่ชงให้ตากล้องไม่ได้แล้วเพราะตากล้องรับน้ำชาแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวค่ะ มันไม่ใช่ของหวานเนาะ รอด
ไม่ใช่เรื่องของเสียเด้อก็เลยใส่แล้ว
ว่าจะไปเรียนหนังสือมาจะใส่เทือบอ
ไม่ใส่ไม่ได้เสีย อยากเก็บบอกหอยหอยเสียเด้อหอยอยู่ในอ่าง
วิชาเงียนโอ้วิชาเงื่อน
ไปตะเกียงกับ
อยู่นั่นมัน
วิชาใส่เงื่อน
ตะกี้อันเป็นอ่างหุ่นตะแบกล้วน ภาคไก่อ่าง
ต้องชิมกับจานหวานก่อน
อยู่ไก่อ่างตะกี้คนหาเก็บบอกหอยเสียเด้อเด้อมาก
พรุ่งนี้เช้าเราก็
คู่คู่กินเจเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาชงกินตอนเช้านะคะ
เพื่อนเนี่ย
แบบอุ่นๆร้อนๆแล้วมื้ออื่นเช้าสิพามาเบิ่งอันตะเวนเด้อพี่น้อง
หวานเจี๊ยบยัง
ยังไม่หวานแบบ
ตรงนี้ตั้งไว้หน่อย บาดเจ็บรอบอะไรเจ็บ
อาจารย์ต่ำก็มาดิอาจารย์นักดนตรีก็มาแล้ว
บันทึกได้ไหม
เบิ่งเต้นพี่น้องกลางแล้ว มาเป็นแบบผู้ประสบภัยไหม
เมยได้อยู่ เต้น Merry Christmas เห็นบ่มันมีอันเหลื่อมๆมาเด้อ
โอ้
ถามลูกว่าลูกเอาชุดอีหยังชุดเหลื่อมๆเอามาใส่หยังมาสั่น เห็นอยู่ในถุง
แกงอะไรนี่เอาเอา
ต้มน้อยมาเอา
แกงย่าง
ต้มน้อยมาชิม
แกงมาใส่แกงใส่ดู
แบบไม่ได้ใส่นมนะแบบไม่ได้ใส่นมนะ
ย่างย่าง ย่างละ แกงมาใส่
เป็นไงพ่อ
เย็น
ตะเกียงล่าง
เย็น
แบบ <laughs> นอกจากเย็นล่ะ
แซ่บ
ให้รางวัลโตร่มหนาวเร็วๆเขาอุตส่าห์นั่งชงเร็ว
ตอแหล
แต่แซ่บอยู่ เจ้าขายอันเจ้าบาท ยี่
น้ำอะไรนี่
แก้วยี่สิบห้าบ่
เฮลูบอย
ๆให้รูบอย
แก้วยี่สิบห้าบ่เขาขายน้ำน้ำน้ำมันงานน้ำมัน อันนี้ก็สิบห้าบาทนี่แหละ เนาะ ไป
มาให้รางวัลก่อนเร็วๆ
บอบอ
สีต้มมัน
อย่ามาให้รางวัล
เนี่ย <laughs> เจ๊จะว่าอยากได้รางวัล
นี่ยังอ่ะโอเลี้ยงอีก
โอเลี้ยงค่ะ
โอเลี้ยงยกล้อ
แล้วสาวสาวโอเลี้ยง บ่มันยกล้อ
ยกล้อคือใส่นมค่ะหนิง
นี่อย่างไร ลูกชิ้นบ่
โอ้โห
มันเย็นเย็น
เดี๋ยวเราไปทำปิ้งย่างกันต่อนะคะ
เอาใหม่มาบ่เนี่ย
เออเออมันมันออกไปเลย
ต้นเนี่ย
ย่อไว้พี่ใกล้ๆพี่
อุ้ยแต่ว่าไม่เสียลูกชิ้นเขาไม่ได้เอามาเด้
เอา เอาไปไว้เงิน เอาไปไว้ข้างนอกกินหมองคนอยู่เลย
ว้าว ได้กินแล้ว
เจียวจะต่อมหัวให้ มึงนะก็
อืม
เจียวพริกดิบ เขาก็มากหลายไปเอาไม่กี่
เอาต้มต้มต้มนี้แล้วก็เอาตัวนี้
น้ำมันขอยมากขอยก็ลืมมาก เอ๊ะต่อ เข้มบ่
<laughs> พอดี
เข่าอยู่แล้วเข่า
น้ำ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 
ตัว
อืม
ตัวแม่
ไม่สั่นปะ
อร่อยค่ะ รอบหน้าว่างแพทย์อีกเลยสิไปใส่
ว่างอีกแล้วบ่
เอาหมองนี้มาหลอดกันไหม
รอดแล้วนี่
เออหลอดได้อีเหลีย
กลางเต้น
วางเว้น
เฮ็ดนี่แล้วก็ได้กินข้าวถือว่ารอดแล้วมื้อนี้
เออ
คุณครู่หายพายอ่ะ
ทำไมก็อยากเอื้อนลงหวังให้เร็วเร็ว ลองไปก่อน เสียงก่อนได้ไหม
เรากองไฟบ่
ถือว่ารอดแล้วนะคะ จำแจว
ไปร้านแบบไฟเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะแผนกย่าง
ไปอะไรอะ
ต้มแซ่บบอกว่าป่ะ ไหนมันขาดยัง
อุ้ยหอมอย่างเนาะ
<laughs> พี่ผักก็ยัง
บัตรโอ้
แบบฟิวแบบบานๆต้มแซ่บต้มเอยแซ่บเอาเอง
สั่นวะ สั่นวะ
มันมีเอาช้อนมาไหมมันมีได้เอาช้อนไหม
ไม่
เออถ้าพี่ช้อนมีอยู่
มีอยู่ ตามมีตามเกิดมากเลย
เออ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  ต้มซุป
อาจารย์นอนกิน แต่ก็นั่งไก่คอยคักเนาะ แต่ก็จอนติดกัน
นี่เด็กโต๊ะน้อยนี่เอาโต๊ะน้อยนี่เหยียบมานั่งกินด้วยกัน
อืม ก็ไม่ได้แบ่งอย่าง
ฟังบนที่ฟังนี้กินรสสุก
เอา
ก้อนกรุ๊บฉีดอยู่มันมันอ้อมเปิดดังกันนะ
ปิ้งย่างนะคะ
แล้วดัง
ปิ้งย่างค่ะแต่มันไม่เสียงดังนะเราเปิดเพลงอยู่เดินย่างออกจากอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เอาเพลงมาฟังพร้อมพี่น้องปิ้งย่าง
มันล้น บาง
เลิศมากนะคะ
ว่าคิวไว้สักเอาเสียไป
เอาคือดำ
มันยังสูง
พี่น้อง มาเที่ยวบ่เฮ้ย มาอย่างสัน
เบิ่งเอาให้เอาปอบหินตั้งไว้ โอ้เบิ่งในตีนอยู่
มา
จะพาเฮ็ดให้บ่
ใส่ละแม่อ๋อเราใส่
เงินเฮ็ดไว้บ่เฮ็ดเงินเฮ็ดไว้บ่ต้องอยู่
เอาอะไร
เราสิเปิดเพลง จะถ่ายคลิป
เงื่อนข่อยบ่เงินเท่าไหร่เด้ข่อยยังอ้อนในขอกง่วยกลางเต็นท์นั่นสิก็นอนอยู่ขอกง่วย ครับ เนี่ย
พอแล้วล่ะมันใหม่ละ
ดำจนดำ
เอาสินอนเนี่ย
เอาก็ว่าย่างอันหมูมันเบิด เออก็ได้ไม่เสียบ หรือว่าไม่เสียบมากพี่น้อง
เฮ็ดดีเนาะ
อยาก เราไปหาใหม่เอามา ใส่อันประมาณอยู่หั่นมัน
พี่พ่อ
มันเป็นแนวอื่น
เอามา
หนูให้พ่อหน่อย
แบ่งสองถ้วยที่เราเอาลงนี่เอาลงหมองอาจารย์นั่นนะ โอเคนะคะ
เอาอยู่บ่มีอันแย่ทำมัน เอาไม่กิน